สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะจัดการเลือกตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อหานายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่แทนพลเอกสมยศพุ่มพันธ์เมืองดำรงตำแหน่งคราวละ สอง ปี แปด ปีรวมทั้งการเลือกตั้งกรรมการทั้งคณะสำหรับตำแหน่งนายกสมาคมมีผู้ลงสมัครรับตำแหน่ง ห้า คนคือมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการสมาคมฟุตบอลทีมชาติป๊อกวรงค์วิทูลอดีตเลขาธิการบริษัทไทยลีกปจกพอลลีน พยุรินทร์งามเปร้งอดีตประธานกองเชียร์ไทยพาวเวอร์บิ๊กตุ้ยธนศักดิ์สุรประเสริฐอุปนายกสมาคมฟุตบอลคนปัจจุบันและอ วังองค์คมกฤษณภาลัยโค้ชฟุตบอลไทยเวลา สิบสามนาฬิกาการประชุมวิสามัญจะเริ่มเลือกคณะกรรมการจะคัดเลือก สิบเก้า ตำแหน่งได้แก่นายกสมาคมหนึ่งคนรองประธานกรรมการห้าคนและกรรมการกลาง สิบสาม คนเป็นประธานและรองประธานกรรมการผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มาประชุมในที่ประชุมการประชุมผู้ลงคะแนนจะได้คะแนนเสียงไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบสอง เสียงและสามารถเพิ่มลูกฟุตบอลได้อีกหนึ่งลูกจากสมาคมฟุตบอลอาชีพแห่งประเทศไทยที่รับรองโดยสมาคมฟุตบอลนานาชาติฟีฟ่าซึ่งแน่นอนว่านี่ขอ อือโลกชุมเทียฟนุ่นพันลำด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ หนึ่ง ได้รับการสนับสนุนจากผู้เล่นรายใหญ่ในวงการฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีพลพจน์พลตรีสมยศหรือแม้แต่เนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปวินพิรมภักดีประธานบีจีปทุมยูไนเต็ดหรือแม้แต่เมืองทองยูไนเต็ดชลบุรี เอฟซี ราชบุรี เอฟซี เชียงรายยูไนเต็ดเป็นต้นหลายกลุ่มยังส่งตัวแทนเข้าสู่ภายสู่ภายจะมีกลุ่มใหญ่ที่ไม่ได้เป็นตัวแทนในบอร์ดมาดามแป้งทรูแบงคอก ยูไนเต็ด นอกจากนี้ยังมีผู้คร่ำหวอดในวงการอย่างชาญวิทย์พรชีวินปิยพงศ์ ผิวอ่อน สอง เมื่อดูทีมรวมทั้งทีมเหล่านี้ก็จะมีทีมในลีกเล็กด้วยมีความสัมพันธ์กับกลุ่มใหญ่ สาม แม้ว่าเราจะไม่ได้ติดต่อกับกลุ่มใหญ่ก็ตามอาจมีผู้สนับสนุนทีมซึ่งดูเหมือนว่าจะมาจากมาดามแป้งที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจ สี่ นอกจากนี้ลกชุมเตียวแป้งไปคุยกับทีมงานเกือบหมด ห้า มีประสบการณ์การทำงานที่ยาวนานและมีทักษะในการสื่อสารที่ดีเขากำลังได้รับการพิจารณาจากสโมสรอื่นดังนั้นจึงไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนวลพันธ์ลำสามจะเป็นกัปตันทีมชาติไทยคนต่อไปเธอเป็นประธานฟุตบอลหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์จะต้องมีคะแนนเสียงถล่มทลาย คนอื่นๆถึงแม้แฟนบอลบางคนอย่างเธออยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงแต่เมื่อโหวตถูกสโมสรก็ไม่เกี่ยวกับไม่มีแฟนบอลและสโมสรเหล่านั้นคุณไม่ควรกล้าทำลายอันดับ ดังนั้นจึงไม่น่าจะสู้ได้ก็มีบางคนยอมรับสถานการณ์ตั้งแต่เปิดตัวเช่นวรงค์บอกว่าถึงแม้เขาจะรวมแต้มกับพอลีนคมกริตก็ยังสู้ได้ยากแพ้แน่นอนแต่ต้องมีแพลตฟอร์มในการยื่นนโยบาย นโยบายหลักของป๊อกวรงค์คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทั้งระบบในขณะที่พอลีนพยุรินสร้างคุณค่าให้กับฟุตบอลสองขาคมกริตอยากพัฒนาเยาวชนขณะที่ธนศักดิ์ไม่ทำนั่นไม่แสดงวิสัยทัศน์แต่จากการส่งตัวแทนดูเหมือนจะยังคงดำเนินการแก้ไขปัญหาต่างๆต่อไปที่เกี่ยวข้องกับระดับนานาชาติ นโยบายหลักของป๊อกวรงค์คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทั้งระบบในขณะที่พอลีน พยุรินสร้างคุณค่าให้กับฟุตบอลสองขาคมกริตอยากพัฒนาเยาวชนขณะที่ธนศักดิ์ไม่ทำนั่นไม่แสดงวิสัยทัศน์แต่จากการส่งตัวแทนดูเหมือนจะยังคงดำเนินการแก้ไขปัญหาต่างๆต่อไปที่เกี่ยวข้องกับระดับนานาชาติ การเลือกตั้งไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงในช่วงเย็นวันที่ แปด กุมภาพันธ์ เราควรทราบข้อมูลอย่างเป็นทางการมีโอกาสสูงมากที่ทีมนางแป้งจะกล่าวถึงคณะผู้บริหารสมาคมที่น่าจับตามองอีกประการหนึ่งคือฝ่ายบริหารจากนี้ไปสมาคมฟุตบอลยุคเปาจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้หรือไม่หนึ่ง